ออกจากงานแล้วเราก็มาร้าน Popmart นะคะ สาขาซีคอนศรีนครินทร์เอาไป เราต้องไปเข้าทางโน้นค่ะ
เอาแบบโน้น
ละทำไมร้านนี้มันดูดีกว่าร้านที่อโศกที่เทอร์มินอลอะ
เออ เขาจัดวางดูดีมากเลย
เออ มันไม่แน่นด้วยมั้งเนาะใช่ไหมมันโล่งๆอ่ะ
เออ
มันแบบโล่งๆเอออ่ะเข้าไปดูกันเข้าไปดูกันไป
แล้วมี แล้วมีหลายรุ่น หลายตัวมากเลย
เข้ามาแล้วนะคะ แวะทางนี้เลย อุ๊ย น่ารักจัง Checkmate 550นะ
นะ
นี่ อุ๊ย เป็นตัวไอ้นั่นไง หมากอะไรนะ หมากรุกเหรอ
เออ
หมากรุก นี่ไง นี่ไง นี่ไง
มีกระเป๋าเป็นลำ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เป็นกระเป๋า
เอ้ยน่ารัก ไหน เออ น่ารัก
กระเป๋าเลยอ่ะ
เป่าเลยนะ อันนี้ก็คือคอต่างๆนะ นี่อะบูบูทั้งหมดเลย
เออ
ตามดูเอาอันนี้ เอ๊ะ นี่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 
น่ารักดีนะครับลุ้นเอาตัวละ380ก็ไปลุ้นเอา
<laughs> อะไรไอตัวผมเหลืองน่ารัก
เนี่ยอันนี้ก็พวกตระกูล
อันนี้ก็อีกคอหนึ่ง
ลาบูบู
อันนี้คอนี้เห็นบ่อยมากเลย
อืม
คอแบบเหมือนตรุษจีนอ่ะเออนะอุ้ยน่ารักจังเลย
เออคอตุ๊จีน
น่ารักทุกตัวเลยเนี่ย
คอตุ๊จีนก็ทำมาขายเยอะ
เออ
นี่ไง
นี่ก็อีกคอหนึ่ง ก็คือคอนี้คอโจรสลัดวันพีซหรือเปล่า
เออ วันพีช
วันพีซเนาะ อ่ะ ไป เริ่มจากทางนี้ละกัน อ่ะ ไป ว้าว มอลลี่
อันนั้นหมุนหน้าขึ้นได้มั้งลองหมุนหน้าขึ้นไปดิ
ไม่กล้าลอง
ปรับหน้ามันแป๊บขึ้นอ่ะ
<laughs> เออ
ลองปรับหน้าเลยเขาจับให้นะ
หมุนซ้ายขวาเหรอ
หมุนขึ้น หมุนขึ้นได้ด้วยมันเป็นหน้ากาก เออเห็นไหมล่ะ
น่ารักจัง
เออ น่ารักเห็นไหมล่ะ
เราจะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ย น่าจะไม่รอด
เออ
<laughs> อ่ะ นะ อ่ะ ไปทางนี้ละกัน
เออ
น่ารัก อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
เออเปิดได้
อันนี้ 6,000 นะ
หน้ากากเปิดได้ทุกตัว
6,790 นะคะ รับสินค้าที่แคชเชียร์
บางรุ่นมันก็ทำออกมาหน้าตาเป็นหน้าตลกตลกอ่ะหน้าไอ้เคิร์ฟสมาย
ไงน่ารัก นี่ใหญ่มาก
บูบูแบบเหงาเลย
เหมือนของพี่บอสไง พี่บอสถือปืนเหมือนกันไม่ใช่หรอตัวเนี้ย ตัวอวกาศอ่ะใช่ไหม นี่ไง นี่ไง ของพี่บอสตัวนี้ นี่คอนี้เลย คอนี้เลย มี secret 2 ตัว
เนี่ยตัวนั้นแหละตัวลูกโป่งในท้องน่ะเห็นไหมล่ะ
ใช่ อันนั้นเลย ตัวนั้นเลย เออ เยอะแยะอะ ว้าว อันนี้ 430 นะ อุ้ยนี่คอนี้น่ารัก Baby Molly นี่น่ารัก 430 เหมือนกัน อุ้ยน่ารักมากเลย ตัวนี้ 3,690 นะเพื่อนๆ สั่งได้ที่แคชเชียร์นะ ตัวนี้ 2,190 น่ารักว่ะ ได้2ตัวเลยเหรอ ได้ตัวหมาจิ้งจอกเลยใช่ไหม ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยนะคะ 1,550 นะ โอ้ยน่ารักมาก อันนี้คอแบบ คอแม่บ้านเหรอ ของกินนะ เออ นะคะ อ่ะ เราไปดูอันที่คนเยอะๆดีกว่า คนเยอะๆอยู่นี่เนี่ย อันนี้คนนี้คนเยอะมากตรงนี้ ไหนดูดิมีอะไรบ้าง
ไม่พี่เองไม่ได้
อันนี้มันเป็น อ๋อ อันนี้มันเป็นที่ใส่ของด้วย ว้าย เนี่ยมันเป็นที่ใส่ของด้วยมันยางด้วย
นี่คือตัวพวกนี้
น่ารักจัง ใช่ อันนี้690ออกมาเป็นแบบนี้
ลุ้นว่าได้ตัวใดตัวหนึ่ง
เรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไร
เออ นะ นี่อยากได้ตัวเนี้ย <laughs> อยากได้ตัวเนี้ยเขาขายนะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ นี่คอนี้ คอนี้ คอนี้สวย
อันนี้ลาบูบูใส่วัน
สีรุ้งอ่ะ
ลาบูบูใส่วันพีซ
ของตัวเองก็จะหลุดออกมาแล้วเนี่ย น่ารัก เนี่ยนายน่ารักมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ
ใช่มันเด้งออกมาแล้วเนี่ย
เนี่ยคอนี้น่ารัก อันนี้คือตัวไหนอ่ะ <laughs> มันคือตัวไหนอ่ะ อยากรู้จัง
เด้งเด้งออกมาแล้วมันเด้ง
เออ เออ นี่ก็น่ารัก ถ้าเป็นรุ่นโค้ก 850 นะคะ อันนี้โซเอา โอ้ 550 ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> ไอ้ตัวเล็กนะคะ 380 เสียใจจัง หมดแล้วอ่ะ 550 ไม่มีรุ่นนี้ 850 นี่ไง
อืม
นี่ไง
มันเป็นโค้กอืม
นี่ปะ น่าจะใช่นะ ใช่ปะ
เป็นโค้กใช่
นี่ไง ไม่ได้ ไม่ได้ยินอะไรเลย
จะได้โค้กขวดหรือโค้กกระป๋องแค่นั้นเอง
เออ ใช่ อะไร นี่นะคะ อันนี้ก็หมด ไม่มีของนะคะ โซเอาค่ะ Cry Baby Cry Baby นะ น่ารักจัง ดูมันแล้วก็น่ารักเนาะ พี่บอสอยากได้ตัวไหนที่สุด พี่บอสชอบตัวไหน
มันน่ารักหลายตัวเลย
แบทแมนอะไรก็มีนะเนี่ย
ไอ้ตัวพวกนี้ก็น่ารักดีนะ
เนี่ยน่ารักนะ ครบเลยอะ Avengers Crybaby หมดเลยนะฝั่งนี้นะคะ เอามาดูกันได้นะอุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก อุ้ยอยากได้อันนี้อ่ะ ได้อันนี้ คือตัวไหนคือตัวนี้เหรอ
เออ
Cry Baby Cry Baby Crying อันนี้มัน Sunset Concert ไหมไอ้นี่นี่ Crying ปะ น่าจะนี้นะ น่าจะใช่นะ โอ้น่ารักอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก
ต้องดูที่กล่องมันว่ามันตัว
น่ารักไหม อันนี้มีแค่หัว
อ่า
380เยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ ไม่รู้ยังไงดี
เออ น่ารักดี
ตัวอื่นก็มีนะ ตัวอื่นอื่นก็มีนะคะ ตัวอื่นๆก็คนไม่ค่อยมาดูเท่าไหร่
พวกน่ารักน่ารักใช่
คนก็ไม่ค่อยมาดูเท่าไหร่นะ ซึ่งอาจจะมีแฟนๆรู้จักซึ่งเราไม่รู้จักเรารู้จักตรงไม่กี่ตัว ซึ่งดีแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะซื้อเยอะ
ไม่งั้นเราก็จะโดนเยอะ
ถ้าเรารู้จักเยอะเราก็จะโดนเยอะนะ น่ารักนะ อันนี้ก็เป็นตัวเล็กๆนะคะ จิ๋ว เพื่อนๆมาดูตัวใหญ่กัน ตัวนี้ 6,790 ตัวนี้เท่าไหร่ 31,900 ก็คือ 32,000 นั่นเอง ตัวเท่าเอวได้ไหมพี่บอส
ประมาณเอวเรา
ประมาณตัวเท่าเอวได้เนอะ อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย ราคาเท่ากันทุกตัวนะ
สีมันก็หวาน
ราคาเท่ากันทุกตัวนะ อยากได้ก็สามารถสั่งได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้เขาแต่งเฉยๆ แต่ 3ตัวนี้ได้อยู่
มีต้องใครมีพื้นที่บ้านไปตกแต่ง
แล้วมีตัวเดียวไม่ได้ด้วยนะ ต้องมีครบ
มันต้องมีเป็นเซตด้วยนะ
ต้องมีครบด้วยนะ น่ารักดี
พอมีตัวเดียวก็จะอยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้ ต้องหลายตัวรวมกันอีก งานเข้านะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้รับใครกลับบ้านเลี้ยงนะ เพราะเรามีเยอะแล้วนะ เราได้ตัวใหม่มาด้วยเนอะ ลืมเอาให้ดูนะ Love You Secretly อะไรสักอย่างนั่นแหละนะ แล้วก็นี้ตัวใหม่เหมือนกันนะ
เมื่อกี้ฝากรอบมันก็เด้งออกมา
ได้ยัง แล้วก็มีอะไรอีกนะ เรามี Baby Three 2ตัวแล้วเนาะ น่าจะพอแล้วแหละ มันไม่มีที่ห้อยแล้วนะคะ ก็รีวิวประมาณนี้นะ ร้าน Popmart ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่บอส เจอกันคลิปหน้าค่ะ